สวัสดีครับทุกคน วันนี้ฝรั่งกับคนไทย ไปที่ร้านซื้อปุ๋ย ผมซื้อสี่กระสอบให้แม่ กับสี่ห้ากระสอบให้คนไทย ทีนี้ผมยกไปข้างบนให้แม่ก่อน คนไทยอยู่ที่บ้านแล้ว มาคนไทยไปข้างบน
สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ อันมาซื้อปุ๋ยจ้าซื้อปุ๋ยดำเลยจ้าเอาไปให้ซื้อมาสิบกระสอบ เอาไปบ้านกระสอบหนึ่งเอามาเอามาสวนหากระสอบแล้วก็เอาให้แม่ย่าสี่กระสอบจ้า ไปฝรั่ง
ครับคนไทยไปข้างบนก่อน
ไปที่ ไปที่สวนแม่คุณ
ไปข้างบนที่แม่
สวนไปเอาเอาผักเอาปุ๋ยไปให้แม่
อย่าบอลให้ปุ๋ยให้แม่อย่าบอล
เอาฝรั่งทำอะไรอยู่แล้ว
เป็นนัก
เป็นหนักนะ
จ้าหนึ่งกระสอบสี่สิบลิตร แล้วคนได้รู้เป็นกี่กิโล
เหนื่อย
เหนื่อยขนาดนี้
ฮะ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยขนาดนี้
เฮียหนึ่งกระสอบเฮียสี่สิบลิตร แล้วก็รู้หนักขนาดไหน
ไป
สี่สิบลิตรคนไทยเฮียคุกมา
ยายาไปไปเห็นแล้ว
หนักครับ
สวนแม่ย่าจ้ะทุกคนในบรรยากาศภายในบ้านสวนนะจ๊ะ สวนไผ่สวนมันล็อกไผ่ล็อกมันจ้ะ ถึงสวนแม่ย่าแล้วทุกคน สวนแม่ย่าเฮ็ดหยังอยู่กับพ่อปู่
ลูกดา ไปเลยนะ
ฝรั่งห้องเสียงดัง ป้าป้ากุศลศักดิ์มาม่า แล้วมาม่า กะลีแม่ละมาม่า นะ กะลา อุน อาลิสกะปุด ยาว่ามันหนาวผักเพิ่นเสียจ้ะทุกคน เพิ่นปลูกไว้โพดจ้ะยามคืนอากาศเย็น
Gut, aber da Paprika kaputt.
เนี่ย ปาปริก้าแล้ว
Ja, früher. Nacht
ยานะคะ ตอนนั้นคืนอากาศมันเย็นนะจ้ะ มันยาแล้วปลูกเร็วโพด
Hast du gesagt?
ยกปุ๋ยมาให้ปลูกกันยาจ้ะเก็บปุ๋ย
หนักขนาดนี้คนไทย
ป้าป้า <laughs> พ่อปู่ พ่อปู่ถอดเสื้ออาบแดด
อ่า
อากาศดีทุกคนมันนี่อากาศดีจ้ะ อากาศร้อนจ้ะ ปุ๋ยมาส่งปูกับยาไว้จ้ะ ให้เราได้ใส่ผักเราที่หลัง
Ε, καλό πάλι το όχι, έτσι όρθιο, πώς τα χάμ. Χάμ.
ร้อนขนาดนี้ทุกคน ก็พอ
Εκεί δεν μπορώ να το φάνε τα ποντίκια.
พอทิ้งซื้อออก
ร้อนนะ <laughs> พ่อปู
Έτσι όρθιο βάτε. Ε, έτσι.
เบิ้งเบิ้งไอ้เชอร์รี่ทุกคน เชอร์รี่เปรี้ยวนะจ๊ะอันนี้ อันนี้เชอร์รี่เปรี้ยวจะดกดกคุณนะ
Όρθιο ρε. Χαμ, μες στην καρέκλα βάτε.
นี่สิสาวว่างนะมา มา
Καρέκλα, χαμ μέσα.
Das auch Kirsche.
อย่าเคีย เชอร์อัน
Έτσι, βάλε, βάλε τσούλο το χέρι.
สมจ้ะทุกคนดกดกมึงนะต้นหน่อยๆ หนึ่ง
Da, das auch Kirsche hat Passport, Passport.
Να το έτσι.
เนี่ย
Äh, Bion, Bion. Äh, Natur.
น่ะตัวยับ
Το καρότσι στον αλή πίσω.
Ja. Wann, wann gute Rote schmeckt gut. Aber so viel, gell?
Έτσι βάτε, όρθιο.
ยาซูฟี่
Vor Jahre
ดกมากทุกคน
gute Baum.
ฮะ
Kostet kaufen noch, kaufen äh, fünfunddreißig Euro.
fünfunddreißig Euro
Ja, warum Bion hat Passport.
แม่ย่าไปซื้อต้น
So,
ต้นต้นน้อยๆสองพันวาเนี่ยจ้ะ
hat drei Jahre.
สามสิบห้าเอโร
Έτσι, έτσι να φας το φρένο. Πατάτες καλές είναι.
ถ้ากระดกดกเนาะ
<laughs> เล็กๆอะตัวนะ
ยาเช
แต่เต็มเหรอ
ยาเต็มเชอร์รี่เปรี้ยว
Τέσσερα πατάτες στο Τσεντρούμ, καμιά φορά.
เชอร์รี่เปรี้ยวเชอร์รี่เปรี้ยว
Ήθελα να πάρω
ดกคักทุกคนมองเนี่ย
ε, τέσσερα αυτά που κάνουνε.
Περίμενε, περίμενε, τώρα σε λίγο.
Ο πάπας ξέρεις τι μου έκανε, με έκοψε όλα τα σταφύλια από κάτω,
Έλα ρε, σου κόψα τα σταφύλια, να έτσι να φας εδώ ρε.
τα τρυφερά γεμάτο και μ' άφησε τα, τα αέρα το χωσολάπατο.
แม่ปน
Μωρέ, γι' αυτό το ξεκόλλησε.
พอตัดของเขาเฮีย
Το λάπατο, το λάπατο, φώναζε.
อีสิเด้งเขา กิน แต่ให้ตัดที่เป็นอันมาเห็นไหมตัดให้ที่เป็นอันเก่าอยู่
Oi, gute Obst Große diese.
แม่ย่าเจ้าให้พ่อปูพ่อปูตัดทิมเบิด
Έχει, έχει εδώ να φας, έχει.
<laughs>
Έχει.
พ่อปูตัดต้นไม้แม่ย่าทิมแม่ย่าจมให้
Που ψόριασαν, κοίτα, ψώρα,
ตัดทิมเบิดทุกคนพ่อปู
κοίτα ψώρα,
ให้อันเก่าอยู่
κοίτα,
ที่เป็นอันใหม่ก็ตัดแล้ว
อันใหม่ตัดทิ้งหมดเอาไว้อันเก่าๆไว้
ψώρα,
<laughs>
τα
ตลอดตลอดแหละพ่อคุณอ่ะ
για αυτά τα ψωριάζουν για αυτά να
ตันปอนปอนนะ
เอออันแม่บ่นให้
แม่ปอนให้พอ ทุกคน
หัวเราะชอบใจแม่บ่นให้พอพ่อฝรั่ง
Είμαι άφησε τρία τέσσερα.
Κάτσε, είναι παλιό.
แม่รถสุขเรามา
เยอรมันแบบบ้าบอนะทุกคนอากาศฮ้อนฮ้อน
สุขเรา
Εδώ.
ยำยำยำมือเว้นนะจ๊ะ
เอ้ยδώδεκα μπουκάλια.
Δώδεκα.
พอตกยามเมื่อคืนหนาวไหมจ๊ะ
Όχι, εδώ
Πας καλή.
อากาศดีดีร้อนร้อน
Πά, πά, πας που
พอให้กลับที่เพื่อนรถ
พ่อปูเอาให้ให้พ่อปูเคนให้แม่ยานาง
Αλλά θέλω να το κοντίνι, μην με συλλάγεις.
Όχι, θα ψηλό αυτό είναι.
Έχει βγάλει μερικά λεπτά.
ทุกคน อากาศร้อนขนาดนี้
Α, Siebzehn.
แม่ผมรับเพียต้องพิส
แม่ย่านับลูกพีชว่าต้นนี้มีเท่าใดซั่นมีสิบเจ็ดอันแล้วเพิ่นนับได้
Εδώ.
แต่ก่อนเป็นสูงสูงต้นไปข้างบน
อันนี้ก็ตัด
Απάνω έχει
ตัดตันตัดสั้นแต่มาอันใหม่
เออ
τέσσερα.
แต่เป็นเต็มเต็มที่นี่ของเขา
Ούχου. Πού να τα
นั่ง
ของเราเป็นนิด
πόδια.
นั่งก่อนมาม่าแดดร้อนมาก
เดียว
Πού να είναι τα πόδια.
เดี๋ยวเป็นลม อย่าซิเซน
เจ็ดเซน
Ω,
เอามาดูคนไทย
γέρασα.
ดูเล็กๆมาดู
Τι λέει, τι λέει, τι λες, όχι.
Να μιλήσουμε λέει.
Ου,
Ζέστα. Ου.
βγάλ' το. Ναι.
Όχι ακόμα.
Τι λες, τι το κορμάκι σου.
นี่ฝรั่งนี่ ค่ะ
Άντε, βγάλω, βγάλω, βγάλω.
ทุกคน
Φανέλα.
แม่เป็นแก่แล้ว
Πού πάει, όχι.
แปดสิบสองปีแปดสโลอะโล
Πού πάει, όχι. Άλλο.
<laughs>
Τάιλαντ. Ich bin Κωνσταντίνα. Μάμα, όχι.
มามาโอ้ย <laughs> ทุกคน
Πάει.
คนไทย
Σπίγε μου τα, σπίγε μου τα.
นะ
ไปไหนมา
Σπίγε μου.
คนไทยคันจมูก
คันจมูกโอ้
Ω,
ร้อนขนาดนี้ร้อนวันนี้อู้
มาขนาดนี้อะ
อย่า
ω,
แม่ย่าบอกว่าสวัสดีทุกคน
δεν έσκασε, όχι.
ฉันซื้อข้อสันตินาว่าสันว่า
เฮีย
Ω,
ฉันเป็นแม่ของคนไทยว่าสันว่า
พร้อม พร้อมมาแล้วเอ้ยพร้อมมาแล้ว
όχι. Όχι, βάρμ.
เฮ้ย
Ζέστα.
แน่กุด
Ου,
กุดมามา
έχει σκάσεις.
<laughs>
Παπά.
แม่ย่าว่าอันเป็นอย่างคนไทยก็ใส่เสื้อแขนยาวว่า สัน
Ε, θέλεις λάδια.
Ε,
Λάδια.
ε.
Λάδια σου φορέεις, λάδια.
นี่จ้ะต้นไม้ที่ เอฟ ซี ถามมาจ้ะมันว่าแม่นมันว่าแม่นต้นไม้อีอันมันว่าแม่นผลไม้อีหลีดอกจ้ามันเป็นหน่วยไข่จ้ะ
อันนี้เป็นชิ้นๆต้นไม้
ไหนต้นไม้จริงๆแต่พูดถึงผลไม้เนี่ย
Ναι.
เป็นไข่
คนละ เป็นไข่อีสเตอร์เฮียพลาส
ไข่ไม่ยาเอามาแฝนไว้ซื้อจ้ะไข่พลาสติกอะจ้ะ
พลาส ไข่พลาสติก
วันอีสเตอร์นะจ้ะแล้วจะเอาไข่มาแฝนตามต้นไม้นะจ้ะ
<laughs>
ไข่ปลอมทุกคนมันเป็นผลไม้เด้อจ้า
Αραβέλα,
เป็นไข่ปลอมจ้ะเอามาแฝนไว้ซื้อมันไก่คือผลไม้เนาะจ้ะเนาะเนี่ย
Ναι, ναι, αργότερα πώς
บ่แม่นจ้ะ
ไหน
อันนี้คือบ้านสวนแม่ยานะจ้ะถัดไปกับบ้านสวนเพื่อนบ้านจ้ะเป็นล็อกไผ่ล็อกมันนะจ้ะถัดไปพุ่นกับบ้านสวนอีกคนนึงนี่กับอีกคนนึงนี่กับอีกคนนึงน่ะจะเป็นล็อกไผ่ล็อกมันนะจ้ะ สิย้ายต้นไอ้บักยมฝรั่งไปปลูกอยู่สวนจ้ะแม่ย่าบอกให้เอาไปปลูกไว้อยู่สวนจ้ะ
Θάλασσα.
Και ωραία, ρύζα.
Die, die βοηθήσει, ε.
Θα βάλουμε
Ναι, ναι.
บักยมฝรั่ง
βαθιά γούρνα.
Ε, μες στο χέρι τη βάζει λοιπόν.
Πώς θα βαθιά γούρνα,
Ναι, ναι, ναι.
มะยมฝรั่ง
θα βάλω το κεφάλι
Ε, από πάνω του.
เอาไปแม่ย่าให้ไปปลูกอยู่สวนจ้ะมีลาเบลเลอร์จ้ะทุกคน
Jawohl.
อันคนไทยเอิ้นมะยมฝรั่ง
ไม่ยอมเป็นสีเขียวคนได้กิน
มะยมฝรั่งทุกคน
เป็นเปรี้ยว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 
<laughs> ภาษาเยอรมันบอกมีลาเบลเลอร์ทุกคน
ฮ่าฮ่า
อันจะไปปลูกสวนเบิ่งว่าจ้ะมันจะติดบ่แต่บ่อยากได้ต้นใหญ่ตัดออกบ่ให้มันสูงขึ้นสูงอ่ะจ้ะทุกคน
พยายามก่อน
พยายามเอาไปปลูกที่สวนดูเนาะ
Jawohl.
Δεν ξέρω
ไม่รู้ติดไหมยานบอกว่าไปไว้ที่สวนเพิ่นว่าอยู่นี่มันมันใกล้บ้านเพิ่นว่าเดี๋ยวหากมันลงข้างล่างบ้านเพิ่นว่า
แต่ก็ทำลาบลาบอันใหญ่
มันติดกับ มันติดกับต้นองุ่นน้ำอ่ะจ้ะก็เลยเอาออกจ้ะ
Excelente.
Πολύ γρήγορο νερό.
โอเคมามา บายบายป้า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 บายบาย
Bye bye ทุกคน บ๊ายบาย
Σου χαρίζω,
บ๊ายบายเฮ้ยคิดอะไร
σου χαρίζω ωραίο δέντρο.
Ε,
Άμα με κάνει αυτό,
<laughs> พอปูเอากระต่าย
ก็ได้ก็ได้
άκου.
ε.
โอเคบายบายทุกคน
โอเคบายบายทุกคนไปแล้วจ้าไปสวนก็ไปปลูกต้นไม้นะจ้า
ไปที่สวน ก่อน
Α, οκ, σας σπάσει.
ไปที่สวนไปปลูกต้นไม้เนาะ
Jawohl, ไปที่สวนก่อน
เนี่ย โอเค
ตาเอ
โอ้ฝรั่ง
ทุกคน อันนี้มาต้นไม้ที่แม่ให้ ปลาเพื่อปลูกที่นี่ที่สวนเราของคนไทย กุดกุนกุนออก คนไทยดินเป็นแข็งขนาดนี้นะ เป็นหญ้า
อันนี้เราต้องขุดลึกๆนะ
ได้ฮะ ตัวน้องอันนี้อันใหญ่
ขุดดินปลูกต้นไม้ที่แม่ย่าให้มาน่ะจ้ะบางหันนี่ อ๋อปลูกอยู่สวนจ้ะ มันจะขึ้นหรือจะตายกับพระจัก ต้องมาลุ้นกัน ร้อนเนาะฝรั่งวันนี้
ร้อน อันนี้ก็ได้เพลงเป็นร้อน
ห่อนแห้งแห้งจ้ะจะมาเว้น ยามคืนผ่อนหนาว หนาวจนพริกที่แม่ย่าปลูกไว้ เฉาตาย ลึกพอยัง
Ja, ich denke ja.
ลึกพอแล้วก็ปลูกได้แล้ว
Look da, Leo.
รากมันยาวไง
Ja, ich weiß noch nicht.
ฝั่งไหน โอ้ซอยกันปลูกต้นรักทุกคน <laughs>
<laughs>
ปลูกต้นรักเอาได้ฝรั่ง
เออ ในขณะนี้ฮะ
ปลูกต้นรักเนาะ
Ja.
<laughs> ปลูกต้นรักฝรั่งกับคนไทยเนาะ พูดถูกไหม
Ja.
โอ้
นับเยอะกำลังหาไม้ก่อน ว้า
ไปไหนไม่รู้ กดแน่นๆ ต้นบ่ตรง ต้นโยกไปโยกมาอยู่ ใส่เบิดเลยปุ๋ย